กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครอง แนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ สรุปแนวทางนะคะ ฮานอยมัดรวมนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ พี่น้องคะ88เบิ้ลนะคะหลุด15นะคะแอดมินให้เด่น1เจาะไม่เข้านะคะหลุด ส่วน20นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันของเรามานะ20นะคะ ส่วน29นะคะแอดมินก็ให้เข้านะ29 92 16ก็เข้านะคะ ตัวแปลงร่าง76ก็มาอีกแล้วแปลงร่าง48นะคะหลุดนะ48 60นะคะ60ก็หลุดไป สรุปแล้วเข้า2น้อยนะคะน้อยปกติบนล่างนะคะ พิเศษล่างอย่างเดียวนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 1 5 3 2 9 นะคะ ส่วนเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่5นะคะ เด่นไปที่5กับ6นะคะ เราก็มาเจาะ5กันนะคะ ก็จะมี 5 1 5 3 5 2 5 9นะคะ59นี้ไม่มานานแล้วนะคะ59 56เนาะพี่น้อง ส่วนเด่น6นะคะก็จะเป็น 6 0 6 2 6 3 6 9นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 29นะคะที่จริงกลับหัวกลับหางจากตรงนี้นะคะพี่น้อง29 16 28แล้วก็จะเป็น81นะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี22 66 77 99นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น59 56 60 69นะคะแล้วก็จะเป็น53 29นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า